เขา จะแต่งงานนะ
จะแต่งงาน ไม่ต้องมาอำเลย
หนูพูดจริง
เอาล่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่ไข่ตุ๋นนะครับผมพอดีว่าวันนี้นะครับมีท่าทางใหม่เข้ามาใช่ไหมทุกคนก็คือเป็นท่ามอไซค์นะพี่ไข่ตุ๋นก็สุ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะกิจกรรมนี้นะครับตำนานอสรพิษนั่นเองนะครับก็จะมีไอวอลมีท่ามอไซค์แล้วก็กระเป๋านะอันนี้คือสวยมากๆพี่ไข่ตุ๋นได้มาทุกอย่างแล้วนะครับผมทุกคนนี่เลยนะฮะอ้าวเข้ามาตรงนี้ทำไมล่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนี่นะครับท่ามอไซค์ของพี่ไข่ตุ๋น อาชืบนี่เป็นไงเท่ไหม ว้าวสุดยอดไปเลยนี่ครับมาอันต่อไปนะครับก็จะเป็นกระเป๋านะครับผมอันนี้พี่ไข่ตุ๋นเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้แล้วแน่นอนนะฮะนี่เลยเป็นไงเท่ไหม กระเป๋าเวล2เวล1เวล3นะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับเมื่อกี้ที่เราได้มาใช่ไหมก็คือไอ้วอลของเรานี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สวยมากนะพี่ไข่ตุ๋นชอบอย่างชอบเลยนะครับไอ้วอลนี้พี่ไข่ตุ๋นจะใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยแหละรู้สึกว่ามันจะอันใหญ่มากๆด้วยนะใหญ่กว่าอันปกติด้วยนะครับผม อย่าลืมนะอย่าลืมมาสุ่มเล่นกันนะครับ
Okay.
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะฮะพี่ไข่ตุ๋นเนี่ยก็จะมาแกล้งน้องจอยตามคำขอที่แบบน้องๆขอกันมาเยอะมากบอกพี่ไข่ตุ๋นครับแกล้งพี่จอยให้ดูหน่อยโอเคนะครับตอนนี้ พี่จอยก็ออนอยู่นะครับผมนะนี่เลยนะครับ PPZ เอ้ยไม่ใช่ PPZ ดิ CZ หนูจอยนะครับพี่ไข่ตุ๋นจะแกล้งเอาท่ามอไซค์เนี้ยไปเต้นแอคสาวนะครับ นี่เลยโหน โคมเนี่ย <laughs> พี่ไข่ตุ๋นจะเอาท่ามอไซค์เนี่ยไปแอคสาวต่อหน้าน้องจอยนะครับมาดูกันว่าน้องจอยเนี่ยเขาจะหึงพี่ไข่ตุ๋นไหมนะครับผมทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเชิญน้องจอยเข้ามาในห้องกันเลยนะฮะ เดี๋ยวนะเชิญแป๊บ อ่ะโอเคเอ้ยนี่มันนานเกินไปแล้วนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล
คะ
น้องจอย
อืม
เป็นอะไรทำไมเสียงไม่มีชีวิตชีวาเลยฮะวันนี้
เปล่าค่ะ
นี่น้องจอยดูนี่ มาบ
หืม
จึ๊บเป็นไงเท่ไหมท่ามอไซค์ โคมเรียบร้อยพัง <laughs> ทำไมไม่หัวเราะไม่อะไรเลยมาเดี๋ยววันนี้พาไปเล่นฟรีสไตล์มาตามมา น้องจอย
หืม
ดูนี่ท่านี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใช้ปุ๊บสาวจะติดทันทีเลยนะดู แป๊นโคม พี่เท่ไหม <laughs> ไม่ เอ้าอะไรครับนี่อะไรครับนี่ <laughs> ไม่เฉย <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ โถเอ้ยไม่เท่เหรอนี่ยังไม่เท่อีกเหรอ นี่แรงแกเลยนะ แรงแกเลยนะพี่ยังเท่ไม่พออีกเหรอ นี่เป็นไงหล่อปะหล่อปะ โอ้ดูดิเขาเมินผมอ่ะทุกคนเขาเมินผมเฉยเลยอ่ะ น้องจอย
หืม
ทำไมวันนี้ไม่พูดไม่จาเป็นอะไร
<laughs> เปล่าค่ะ
เดี๋ยว เป็นอะไรทำไมไม่พูดกันดีๆ
เขามีอะไรจะบอก
จะบอกอะไรอ่ะ
สาวตามมาแล้วน่ะ
ก็บอกแล้วว่าถ้าใช้ท่านี้สาวจะติดโอ้ธรรมดาอยู่แล้วนะ ว่าไงน้องจอยมีอะไรจะบอกเขา
เขา จะแต่งงานนะ
จะแต่งงาน แน่ไม่ต้องมาหยอกเลยเธอแต่งกับเขาไปแล้วเธอแต่งไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เขาจะแต่งงานจริง
แต่งงานจริงๆ แต่งงานก็เราแต่งงานกันจริงๆเนี่ย
ๆใช่ ใช่
ไม่ต้องมาอำเลย
หนูพูดจริง
อ๋อแต่งงานอะไรแต่งงานชีวิตจริงเนี่ยเหรอ
แต่งงานจริงๆไม่ได้โกหก
แล้วทำไมต้องแต่งด้วยอ่ะ
บอกไม่ได้ค่ะ
แล้ว อ๋อ แต่งงานชีวิตจริงเนี่ยนะ
มันพูดไม่ได้
แต่ว่าเธอคบกับเขาอยู่นะเธอจะมาแต่งงานได้ไงอ่ะ เธอเป็นแฟนเขาอยู่นะ
เขาจะแต่งงานเขามาบอกตัวแค่นี้แหละ
อะไรของเธอเนี่ย จะแต่งงานที่ญี่ปุ่นอ่ะนะ
ใช่จะแต่งที่ญี่ปุ่น
เอ้า ทำไมทำแบบนี้อ่ะนี่เธอคบกับคนอื่นอยู่ระหว่างที่คบกับเขาใช่ไหม
เปล่า
ทำไมอยู่ดีจะไปแต่งงาน
ก็เขามาบอกตัวได้แค่นี้เขาพูดอะไรไม่ได้
นี่ไม่ได้รักกันเลยใช่ปะ
พูดเยอะไม่ได้ รัก
ถ้ารักทำไมไปแต่งงานกับคนอื่นทำไมไม่แต่งกับเขาไหนบอกว่าจะกลับไทยมาแต่งงานกับเขาไง
ตัวไปไหนอะ
น้อยใจแล้ว
ตัว
ว่าไง
ก็เขากำลังจะแต่งงานจริงๆ
ก็เธอจะแต่งงานเธอก็ต้องเลิกกับเขาสิถ้าเป็นแบบนี้ไม่อยากเลิกเลย
ตัวโกรธเขาไหมเนี่ย
โกรธมากด้วย เดี๋ยว อะไร
พี่ตูน
ทำไม ไม่ไปแต่งงานกับคนญี่ปุ่น
เขาจะแต่งงานจริงๆเขาไม่ได้โกหกนะเนี่ย
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ก็รู้แล้วไง ถ้าเธอจะเลิกก็เลิกเขา น้องๆก็อุตส่าห์อยากให้เราได้แต่งงานกันจริงๆแต่เธอก็
ตัวไม่รักเขาเหรอ
รักสิ ถ้าเธอแต่งงานกับคนอื่นเธอก็ไม่รักเขาเหมือนกัน
ก็จะแต่งงานจริงๆ เขาทำเรือนหอไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็ ทำไมคบกับคนอื่นอยู่ทำไมไม่บอกเขา
เปล่า
อะไร
เขาก็คบกับตัวนี่แหละแต่ว่าเขาจะไปแต่งงาน
โอ้ไม่เอาอ่ะคือแฟนเราแต่งงานกับคนอื่นเนี่ยนะมันจะยังไงมันดูแปลกๆไหมฮะ
ก็เขาจะแต่งกับอีกเกมนึง ก็ตัวไม่เล่นน่ะจะให้ไปแต่งกับใครหรอ
อ้าวจะไปแต่งงานกับอีกเกมเหรอ
เออ จะให้ทำไมเนี่ยตัวไม่เล่นนะให้เขาแต่งกับใคร
ไม่รู้แหละ
โอ้โอ้โอ้
ทำไมไม่แต่งกับเขา <chuckles> เห็นไหมหัวโตเลยเห็นไหม
หัวโต
จะไปแต่งงานอีกเกมนึงเหรอเล่นเกมอะไรอยู่ฮะ
ใช่
มันแต่งงานได้ด้วยเหรอ
เล่นเกมทำบ้าน
เกมทำบ้าน
เขาทำเรือนหอ
ทำเรือนหอด้วย
ใช่เขาทำเรือนหอเขาปลูกผักทำบ้านทำอะไรทุกอย่างให้หมดเลย
โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าจะไปแต่งกับคนญี่ปุ่นแล้วน้องจอยก็สัญญากับเขาแล้วว่าจะกลับมาไทยจะกลับมาแต่งกับพี่ตุ่นอะไรเงี้ย
<laughs>
เขานึกว่าเธองอนเพราะว่าเขาอะแอคท่าเนี้ย กับผู้หญิงไงเนี่ย
ไม่งอน
ไม่งอนเหรอ
ใช่ตัวก็เป็นแบบนี้ของตัวอยู่แล้วนี่
ทุกคนทำไมพูดอย่างนั้น <laughs>
ก็พี่ตุ่นเจ้าชู้แบบนี้อยู่แล้วนี่นาย
ไม่ได้เจ้าชู้พี่ตุ่นรักน้องจอยคนเดียว
จะงอนทำไม
นี่อะ
งอนไปก็เท่านั้นแหละ
เอา ว่าจะมาแกล้งเธอแต่ว่า ดูเธอ มาเล่นตัดหน้ากันแบบนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ย
นะนะนะเขาไปแต่งงานนะ
อีกเกมใช่ไหม หมายถึงว่าเกมอื่นน่ะแต่งเฉยๆอ่ะไม่ห้ามคบกับคนอื่นเด็ดขาดเข้าใจไหม
ก็คบกันอยู่
ไปเลยออกเกมเราไม่คุยด้วยแล้วไปแล้วจะกดออกแล้วนะ
ตัว ตัว
<chuckles> อะไร
อืมพี่ตุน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 
อะไรทำไม
ดูหนูสิ
ทำไม ทำอะไร <laughs> ทุกคนอะไรเขาเนี่ย
อื ม
โอเคถ้างั้น ไปแล้วว่าจะมาแกล้งน้องจอยแต่โดนจอยแกล้งกลับเฉยเลยอะทุกคนไม่ไหวเลยอะครับ
จะไปจีบสาวอีกเหรอ
ใช่จะไปจีบสาวแล้วน้องจอยยังจีบหนุ่มได้เลยเขาจะไปจีบสาวแล้วไปแล้ว
ได้ถ้างั้นเขาก็ไปจีบหนุ่มเหมือนกันเย่
เอาใจเย็นดิ <laughs> ใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนก็ได้นะ
เย่ ไปแล้วนะไปจีบหนุ่มแล้วนะ
<laughs> โถเอ้ยโอเคทุกคนเราจะมาแกล้งน้องจอยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยฮะแกล้งไม่สำเร็จซะงั้นเพราะว่า โดนน้องจอยสับขาหลอกนะครับผมโถเอ้ยอะไรของเขาเนี่ย ไว้คราวหน้านะพี่ไข่ตุ๋นจะแกล้งให้หนักๆเลยเอาให้น้องจอยร้องไห้เลย อันเนี้ยมาส่งหัวใจส่งหัวใจ
อืมอืมอืม
อ่ะ
ไม่ได้ส่งให้พี่ตุ่นซะหน่อย
เอาส่งให้ใครอ่ะ
ไม่เอา ส่งให้ดอกไม้เนี่ย
โอ้อะไรของเขาครับเนี่ยไปดีกว่าทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
Baby, shorty, where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน